ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพ ที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ เข้าหน้าหนาวแล้วท่านผู้โดยสารเจอปัญหาริมฝีปากแห้ง ปากแตกหรือตกสะเก็ดบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าปัญหานี้กำลังกวนใจท่านผู้โดยสารอยู่แล้วก็แอนตี้มีข่าวดีมาบอกค่ะ ปัญหาริมฝีปากแห้ง ปากแตก ริมฝีปากตกสะเก็ดจะหมดไป ด้วยเคล็ดลับง่ายๆ สาม ข้อ คือ ขัดผิว ล็อกความชุ่มชื้น และปกป้องผิวค่ะ เริ่มแรกท่านผู้โดยสารควรขัดผิวบริเวณริมฝีปากให้ได้สัปดาห์ละ สอง ครั้ง เพื่อขจัดผิวที่แห้งและขรุขระออกไป โดยใช้แปรงสีฟันสำหรับเด็ก หรือแปรงสีฟันที่มีขนอ่อนนุ่มมากๆช่วยขัดแต่ก่อนขัดทาวาสลีนหรือสครับที่ริมฝีปากก่อนนะคะ ริมฝีปากจะได้อ่อนนุ่ม และถ้าจะให้ดี ควรขัดผิวตอนที่อยู่ในห้องน้ำด้วย ไออุ่นในห้องน้ำจะช่วยทำให้สะเก็ดแห้งๆ นุ่มขึ้น ริมฝีปากจะได้ไม่เป็นแผลค่ะ ขั้นต่อมา ล็อกความชุ่มชื้น ท่านผู้โดยสารต้องรักษาความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปาก ด้วยการทาลิปบาล์มก่อนทาลิปสติกหรือเลือกใช้ลิปสติกที่มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ค่ะ และขั้นที่สาม เนื่องจากผิวบริเวณริมฝีปากเป็นผิวที่ค่อนข้างเปราะบาง จึงสามารถโดนแสงแดดทำร้ายได้ง่าย ดังนั้นท่านผู้โดยสารควรปกป้องริมฝีปาก ด้วยการทาลิปบาล์มหรือทาลิปสติกที่มีค่า เอส พี เอฟ สิบห้า เป็นประจำค่ะ แค่เคล็ดลับนี้คุณก็สวยหล่อได้ตลอดหน้าหนาวแล้ว ง่ายๆอย่างนี้จะรออะไรอยู่ล่ะคะ ไว้พบกับแอนตี้ได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.